รับรองได้ผักกาดขาวที่กรอบอร่อย แล้วก็ไร้สารตกค้างโลหะหนักสารเคมีต่างๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีในการล้างทำความสะอาดผักกาดขาว ให้กรอบอร่อย ไร้สารตกค้าง ไร้สารโลหะหนักต่างๆนะคะ ทำยังไงให้กรอบนานด้วยขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ รวมถึงวิธีการหั่นยังไงให้ทานผักได้ง่ายๆ อร่อย เอาไปทำชาบูสุกี้ สะดวกมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เจ๊ปานได้ผักกาดขาวหัวงามๆมาหนึ่งหัวค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำความสะอาด การหั่นผักกาดขาวให้น่าทาน แล้วก็ทำให้ผักกาดขาวเนี่ยไร้สารตกค้างสารเคมีนะคะ เตรียมน้ำหนึ่งกะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้อันนี้เลยค่ะ น้ำปูนใส ใช้สำหรับ เอ่อ แช่ผักผลไม้ ทำให้โลหะหนักสารตกค้างต่างๆ แล้วก็สารเคมี แล้วก็สิ่งสกปรกนะคะ หลุดออก แล้วก็ทำให้ผักกรอบด้วย ใส่ลงไปเลย หนึ่งช้อนโต๊ะ คนกับน้ำให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่อยๆแกะผักกาดขาวออกทีละใบนะคะ ล้างแบบนี้เพิ่มความมั่นใจให้ผักสะอาด ไร้สารตกค้างสารเคมี แล้วก็ทำให้ผักกรอบ แช่น้ำปูนใสผสมน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะคะ ในกรณีที่ไม่มีน้ำปูนใสเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน เราก็แกะจนกว่าจะหมดต้นเลยนะคะ เหลือแกนกลางเราก็ทิ้งไปนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องเอา เราก็ใช้เวลาแช่ประมาณ สิบนาทีค่ะ รับรองได้ผักกาดขาวที่กรอบอร่อย แล้วก็ไร้สารตกค้างโลหะหนักสารเคมีต่างๆ แล้วเราก็นำมาล้างน้ำทำความสะอาดอีกสัก สองสาม รอบนะคะ ล้างน้ำสะอาดอีกสัก สองสาม รอบ ทีนี้เราจะมาทำการหั่นนะคะ วิธีหั่นให้ผักกาดขาวกรอบอร่อย เราจะลูดบริเวณนี้ออก เฉียงเฉียงแบบนี้ เหลือตรงแกนขาวๆเอาไว้ แกนขาวๆเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเอาไปต้มเพิ่มความหวานก่อนเลยนะคะ จะได้นุ่มก่อน ส่วนตรงนี้มันแข็ง เราก็เพิ่มความหวานด้วยการเอาไปต้มกับต้มจืดน้ำซุปก่อนเลยนะคะ แยกออกมาเลย ส่วนใบตรงนี้นะคะ มันก็ง่ายละ เราก็หั่นให้เป็นเส้นๆ ริ้วๆ จะได้ทานง่ายๆนะคะ หั่นตามชอบเลย เป็นเส้นๆ ริ้วๆนะคะ จะได้ทานง่าย แบบนี้เลยค่ะ ทีนี้จะทานเท่าไหร่ก็หั่นเท่านั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนที่แข็งๆเนี่ยเจ๊ปานจะเอามาทำ เอ่อ ต้มกับน้ำซุปก่อน จะกินหรือไม่กินก็ได้นะคะ ถ้ามันนุ่มแล้วมันก็กินง่ายหน่อย แล้วก็ส่วนใบเนี่ยเราก็เอาไปทำชาบูสุกี้ได้เลย เจ๊ปานขอตัวไปเตรียมทำชาบูสุกี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ